สวัสดีจ้า มื้อนี้จั่งซี้กะแซ่บสิพาพี่น้องมาชมประเพณีห่อข้าวประดับดินจ้าพี่น้อง เป็นประเพณีของชาวอีสานบ้านเราเนาะจ้า สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคร่าวคร่าวเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าจั่งซี้กะแซ่บก็ยังถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่อยู่จ้า อาจสิบ่รู้ประเพณีทั้งเบิดเนาะจ้า ก็สิเว้าให้ฟังตามที่รู้เนาะจ้าพี่น้อง ประเพณีห่อข้าวประดับดิน เป็นประเพณีที่เคยเฮ็ดสืบทอดกันมาตั้งแต่โดน รุ่นปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเก่าแก่พู้นล่ะจ้าพี่น้อง เพิ่นได้พาเฮ็ดสืบเนื่องกันมาเป็นเวลาโดนแล้วจ้า พอถึงมื้อวันเวลาที่เราต้องเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดทุกปีจ้า มื้อนี้จั่งซี้กะแซ่บก็พาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวต้มผัดไว้หมายห่อข้าวเนาะจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มาห่อข้าวต้มช่วยกันจ้า เพื่อสิเอาไปเฮ็ดบุญเนาะจ้าพี่น้อง มาห่อช่วยแหน่เด้อจ้า จั่งซี้กะแซ่บก็เรียนห่อใหม่จ้าพี่น้อง ก็ห่อบ่งาม เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะจ้า ซึงใส่ข้าวต้มก็ใส่ทางแข่งจ้าพี่น้อง ห่อข้าวต้มแล้วแล้ว ต่อไปเราก็สิมาเตรียมเครื่องไว้ใส่ห่อข้าวเนาะจ้า มีหลากหลายพี่น้อง มีบักเม่า ข้าวต้มที่เรานึ่งแล้วแล้วจ้า อ้อย บักส้มมอ บักก่อ บักเก็น ข้าวพญาสาดจ้า บักขามป้อมจ้าพี่น้อง แล้วก็ข้าวตอกแตกจ้า มีอั่นบักหวายนำจ้าพี่น้อง เป็นผลไม้ที่หายากทั้งนั้นจ้า เป็นผลไม้โบราณจ้า มีต่อ มีบักเค็ง ฮ่ายข้าวสาร คำหมาก คำหมากกอกยาจ้าพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่ขาดบ่ได้เด้อจ้า ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดจ้าพี่น้อง บักพริก กระเทียม หัวหอม ปลาแดกก็มัดใส่รวมกันไว้จ้า นี่ขาดบ่ได้เป็นบุญประเพณีคือเนื้อจ้ะ ปิ้งใส่ห่อข้าว เฮ็ดกินเจ้าของนำพร้อมจ้า นี่จ้าเริ่มยายแล้วจ้าพี่น้อง ห่อข้าว ใส่ทุกอันทุกอย่าง ใส่อั่น มีหยังก็ใส่ลงไปพี่น้อง ที่เราของที่เราเตรียมไว้หั้นล่ะจ้ะ ก็สิมายายใส่ถุงจ้ะ เพิ่นให้เฮ็ดเก้าห่อเด้อจ้าตามประเพณีน่ะจ้ะ แต่ว่าที่เห็นยายอยู่หลายหลายนี่จ้า ก็คือว่าเรามาเฮ็ดรวมกันหลายคนเนาะจ้า แต่ว่าชุดหนึ่งมันสิมีเก้าห่อเก้าถุงนะจ้ะ เฮ้ยพี่น้องเบิ่งโตต่องามบ่จ้ะ เพิ่นให้มาหมายห่อข้าวจ้าบ้านข้างข้าง จั่งซี้กะแซ่บหามาบ่ได้จ้ะ บัดนี้เพิ่นเอามาให้แล้วจั่งซี้กะแซ่บก็มาลักซิมของเพิ่น <laughs> เป็นพี่บัวละสาดไปละจ้าพี่น้อง <laughs> คิดอยากเนาะจ้า แนวว่ามันหายากจ้ะ ก็เลยลักลองซิมเบิ่งไปละจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้า อันนี้เราก็เตรียมแล้วละจ้า เตรียมไปยายไว้ให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วจ้า
หาลูกอยู่ทางใด ลูกเอ้ยเมามัวไปเฮ็ดหยังหรือไปกินเหล้าอยู่ไสน้อบ่เห็นลูกของเฮาอยู่ไสน้อมีแต่ลูกผู้อื่น
ได้เวลามายายห่อข้าวแล้วเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้าเพิ่นพามายายตอนค่ำเด้อจ้าพี่น้อง มาฮอดแล้วเพิ่นก็สิให้เอากะต่ามาเรียงต่อกันเด้อจ้า ต้องให้ต่อกันเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดพิธีกรรมทางศาสนาจ้าพี่น้อง นี่จ้า คนบ้านเราก็มากันทยอยกันมาเรื่อยเรื่อยจ้าพี่น้อง จั่งซี้กะแซ่บก็มานำเพิ่นจ้า เพราะว่าเพิ่นพามาเฮ็ดซุปีจ้าพี่น้อง ก็มาเฮ็ดนำเพิ่นจ้า เพราะว่าเพื่อบรรพบุรุษคนผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพิ่นก็สิท่ากินนำเราว่าซั้นจ้ะ นี่จ้า เพิ่นก็เริ่มทำพิธีกันแล้วจ้าพี่น้อง เพิ่นพาหยาดน้ำนำเด้อจ้า หยาดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ อั่น ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจ้ะ หยาดน้ำแล้วละจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเอากะต่าห่อข้าวที่เราเตรียมมาหั้นนะจ้ะ ลงไปยายจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอามายายแบบนี้ล่ะจ้ะ สิมีธูปดอกหนึ่ง เทียนดอกหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เราสิเอามาจุด เอิ้น เราสิอุทิศให้ผู้ใดก็เอิ้นชื่อเพิ่นมาเอาจ้ะพี่น้อง จุดธูปจุดเทียนละจ้ะ นี่จ้ะ ก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเพิ่นพาเฮ็ดมาแต่โดน เฮ็ดซุปีจ้ะ ฮอดยามมาแล้วก็ต้องเฮ็ดจ้ะพี่น้อง เฮ็ดตามประเพณีจ้ะ เพราะว่ามีความเชื่อกันว่าถ้าลูกหลานบ่เฮ็ด ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เพิ่นก็สิบ่ได้กินข้าว บ่มีแนวกิน แม่นลงมาเอา เทวบุตรเทวดาเพิ่นปล่อยลงมาจากไส จากสวรรค์จากนรกหรือปล่อยมาจากไสน่ะจ้ะ เพิ่นสิบ่ได้แนวเมือกิน ว่าซั้นจ้ะ ก็ต้องเฮ็ดตามประเพณีจ้าพี่น้อง บ้านพี่น้องเฮ็ดคือกันบ่น้อจ้า มีประเพณีแบบนี้บ่จ้า สำหรับคลิปนี้จั่งซี้กะแซ่บก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้า อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้จั่งซี้กะแซ่บแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้จั่งซี้กะแซ่บเฮ็ดคลิปต่อต่อไปจ้า